สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับเกม Naruto Blazing กันอีกแล้ว มาดูกันว่าวันนี้จะเล่นอะไรให้ดู รอโหลดสักนิดหนึ่ง ตอนนี้เน็ตช้ามากครับ อาจได้ยินเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ขอประทานโทษด้วย งั้นขอตัดเลยนะครับ มาเข้าเกมกันเลย มีเพชร2งั้น ลองเข้าไปดู วันนี้เป็นวันพฤหัสเป็นสายใจ นะครับ การไต่กำแพงนะครับ การที่จะไต่กำแพงได้นะครับ มันจะต้อง มี เขาเรียกว่า เป็นพิเศษก็คือมันจะมาบางครั้ง นี่เข้าไปจัดทีมตรงทีมสโตมครับ อย่างนี้จัดทีมมีแค่3ตัวเท่านั้นนะครับ สามารถมีหลายทีม ให้จัดได้ นะเราจะเลือกทีมนี้ไป ตรงนี้คือที่ เอาไว้สำหรับ ดู นี่คือไต่บันไดทีละขั้น นะครับ เดี๋ยวดูขั้นที่100กันหน่อย ขั้นที่99จะได้เพชร3เม็ด ครับ ส่วนขั้นที่100จะได้เพชร6วิถี ไปนะครับ เป็น6ล่าง6ดาวนี่โหดสุดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้เพนต้องขึ้นอันดับดีๆให้ได้นะครับ อันดับที่ 51,000 ถึง ไปเรื่อยๆนะครับ 50,000 31,000 ถึง 50,000 ครับ 21,000 ถึง 30,000 นะครับ 11,000 ถึง 20,000 นะครับ จะได้เพนแล้วครับ จะได้1ตัวนะครับ อันนี้ได้เพน2ตัว เพน3ตัว เพน4ตัว จะมีของรางวัลให้ด้วย นี่จะเป็นเพชร นี่เพชร15เม็ดเพชร10เม็ดเพชร5เม็ด นะครับ จะอยู่ตามลำดับ เพนถ้าจะได้อันดับ1 ถึง 100นี่สามารถได้เพน5ตัวเลยนะครับ สุดยอดมากครับ ก็รักษาอันดับให้ดีๆนะครับอย่าให้ตกนี่ ตรงแรงนี่7ผมได้ 71,953 ครับ แสดงว่าผมยังได้อันสุดท้าย นะครับ แล้วก็ลูกไฟสีฟ้านี่คือ การที่ทุกท่าน เป็นเวลาที่ทุกท่านจะได้เล่นได้3ตานะครับแล้วก็ต้องรอชาร์จวิธีเล่นกดสีม่วงเข้าไปเลยครับ ก็จะมีทีมให้เลือกเล่น หลากหลาย นะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูสักทีมหนึ่งก่อนแล้วกันเอาเป็น ทีมกาละนะครับ ดูซิว่าจะมีตัวอะไรบ้างครับ มา โอเคครับน่าจะสู้ไหว พลัง เป็นหมื่นครับ เริ่มจากนี้ ใส่พลังใจ งั้นไปที่กาละก่อนกาละเหลือ1ตัว นี่ครับตรงที่เป็นขีดหมายเลขตรงของฝ่ายตรงข้ามนี่คือเทิร์นที่ต่อผู้ต่อสู้จะเล่นโจมตีมาใหม่นี่1ก็คือเทิร์นหน้าจะโจมตีแล้ว โอเคโจมตีไปหลอดเลือดจะอยู่ข้างบนนะครับสีเหลือง แต่ของเราจะเป็นสีเขียวอยู่ข้างล่าง นี่ของผม กาละผมยาว วงกว้างทำให้ สามารถโจมตี ไกลได้หลายๆตัว ตรงที่เป็นหลอดสีฟ้าที่อยู่รอบตัวละครนะครับ ก็จะเป็นท่าไม้ตาย สำหรับตัว6ดาวจะมีท่าไม้ตาย2ครับคือเป็นสีแดง แต่บางตัวสีแดงก็ ดีบางตัวก็ไม่ดี ผมจะเก็บหลอดสีฟ้าจะเก็บขวดสีฟ้าน้ำยาสีฟ้าจะทำให้ พลังเพิ่มได้ จะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ เป็นท่าไม้ตายมินาโตะเข้าไปมินาโตะตัวนี้นะครับคือเข้าเกมมาแล้วไปรับของ ก็จะได้มาฟรีๆเลยครับพร้อมนารูโตะ5ดาวตัวหนึ่ง ง่ายมากครับ ครับ ก็ ไป จัดการ2ตัวจะตายไหมเนี่ย ต้องจบท่าสวยๆซะหน่อย มา งั้นขอเก็บน้ำยาก่อน มา กันเลย เก็บเป็นมินาโตะใช้ทำไม้ตาย ธรรมดาครับ เรียบร้อยครับตายแน่นอนครับเหลือหลอดแค่นั้นครับ ไปครับ จะไต่บันไดถึงน่าจะบันได3หรือไม่ก็บันได4ครับ ไปครับ มาดูกัน ขึ้นบันได 3บันได4มา โอเคครับบันได3กับบันได4นะครับ โอเคครับพอยก็จะได้เพิ่ม ก็มาดูอันดับ ผมเหลือ 61,713 นะครับ โอเค ก็ อยู่ ที่เดิมนะครับแต่ว่า เล่นไปเรื่อยๆก็คือถ้าเล่นโหมดธรรมดาเสร็จก็มาเล่นอันนี้ก็จะดีมากเลยจะประหยัดเวลามันจะมีชาร์จแต่ละลูกไฟด้วยนะครับ โอเค ต่อไป ทีมตรงนี้คือเอาไว้สำหรับ เล่นจอยอันนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่เก่งนะครับคือผมจะ เอาทีมที่อยู่เป็นแถวหน้าสุดนะครับ2ตัวคือกาละกับอิทาจินะครับเอาไปสู้กับคนอื่นเขา สู้ร่วมกับคนอื่นเขา ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอทีมโหดๆไหม คนที่มาเล่นใหม่นะครับเล่นแล้วถ้าเล่นกับเพื่อน ก็ จะได้ ถ้าเป็น มือใหม่นะครับก็จะได้คนละ2เม็ดก็คืออย่างมีเพื่อนเรา2คน เราก็จะได้2เม็ด คนละ2เม็ดแต่ถ้าเล่นหลังๆแล้วก็คนละ1เม็ดนะครับก็จะเก็บเพชรจากตรงนี้ได้ง่ายๆครับ อันนี้ก็ต้องรอโหลดครับกว่าจะได้นะครับ ก็ตรงนี้สามารถดูได้ว่ามีของอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นโหมดใหม่ที่ยังไม่เคยเล่น ถูกผลักออกจากทีมครับ ต้องหาทีมใหม่ครับทีมนี้เขาผลักเราค่าดรอปเรามันเยอะครับ ลองทีมนี้สิ น่าจะได้นะครับ ครับเราเป็นคนที่2ครับ โอเคเขารับเรียบร้อย ก็ การสุ่มบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ก็คือจะมีสุ่มได้ถึงแค่5ดาวนะครับ3ดาวถึง5ดาว นะครับ ไม่มี6ดาวนะครับ6ดาวเราต้องไปอัพ5ดาวให้เป็น6ดาวเองคัมภีร์หาง่ายๆครับ คือจะมี ที่ที่เมื่อกี้เป็นคัมภีร์เหลืองครับ แต่ละวันจะมีนะครับ ถ้าเป็น วันเสาร์นะครับ วันเสาร์จะเป็นคัมภีร์ รุ้ง เป็นคัมภีร์ทุกคัมภีร์มารวมไว้ ตรงนี้ ตรงนี้ อย่างนี้เลย จะโจมตี2คนนี้เป็นมินาโตะ ต่อไปตาเรา เก็บเป็นอิทาจิดีกว่า ของผมไม่เก่งเท่าไหร่แล้ว แต่ถ้า คือถ้าเราต้องดู สาย ใจแพ้ทางสาย ม่วง สายม่วงก็แพ้ทางสายใจ มันกลับกันนะครับ แล้วถ้าเป็นแดงชนะ เขียว เขียวชนะฟ้า แล้วก็ฟ้าชนะแดง โอเค ตรงนี้ที่เป็นแถบสีแดงตรงนี้สามารถส่งคำไปหาเพื่อนได้ โอเค ตรงนี้ โอเค โอ้ไม่น่าเก็บเลยนะ ไม่เป็นไร มาดูบอสแล้ว โหดไหม การละนับ drop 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 เหลือ15ละเดี๋ยวนอนละ การละเหรอ โอเคถ้าไม่ตาย ไปซะหน่อย ไม่น่าจะล้มได้ครับ อิทาจิล้ม คนอื่นยากอยู่ โอเค เพื่อนปิดฉากสวยๆเพื่อน โอ้น่าจะใช้ท่าไม้ตายนะครับ ใช้ท่าไม้ตายนี่น่าจะตายเลย ไม่ใช้นะครับ ปิดไม่สวยเดี๋ยวก็ไม่ drop หรอก drop ไหม drop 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 โอ้โห drop เป็นยาเพิ่มพลัง ไม่เป็นไรครับ ขอแค่ได้เพชรครับ โอเค โอเคนะครับ ไป สามารถเพิ่มเขาเป็นเพื่อนได้นะครับ เก็บของก็เก็บตรงที่เป็นกล่อง นี่ จะได้ของมาตามนี้ ที่เป็นคัมภีร์สีฟ้ากับเหรียญ อันนี้คือผมไปเล่น อีกอันนึงมาก็คืออันบันไดนะครับไต่บันไดก็ได้มานะครับ โอเครับเทคอ้าว เอาไป เพชรมีสีแล้ว ขอ จบ part 1ไปก่อนกับการแนะนำเกมนี้ โอเคครับ จบครับ